ใส่เกลือจักหน่อย เพื่อความนัว
จริงแต่ มันใส่ผักดี
ใส่ลงไป
ของแท้ ของแท้ ของแท้ของแท้
นี่คือจอมยุทธเด้
โอ้ย
โอ้
เป็นแม่มัน รายการรายการ เยอะด้วย ขอบอก
เยอะอยู่ตัวแดงๆ
อืมเยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้ yeah
แม่งเลย
แมงงองแงง
ดำๆ
ตัวสูตรบ่ มีแต่ใครเขาอันนี้หมดงานที่จ้าง
ใส่เกลือจักหน่อย เพื่อความนัว ใส่เข้าไป
ของแท้ ของแท้ ของแท้ของแท้
นี่คือจอมยุทธเด้
โอ้ย
โอ้
เป็นแม่มัน รายการรายการ เยอะด้วย ขอบอก
เยอะอยู่ตัวแดงๆ
อืมเยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้ เมี่ยงเลย แมงงองแงง
ต้องสูตรบ่ มีแต่ใครเขาอันนี้หมดงานที่สร้าง
ผัดผัด
นี่พิษ เฮ้ย เออเดี๋ยวจะเอาเขาไป
ไอ้ลุงเล่า
อารมณ์เสียกว่าเดิม เออใช่จริงด้วยวะกินแกกินอันนี้ใช่ไหม พี่เหลือม
มันจะได้
เหี่ยวแล้วไป
เหี่ยว
กัน กันความร้อนไหม
อยู่เลยนี่ เนี่ยนี่
ผมอยากมันดำเลยก็เลยเอาออก
โอ้
แต่กับโบคมเลย
โอเคเฮ้ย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 
ทางกัน
ดูสิ ว่าเดี๋ยวก็สุก
ดูน้องน้องพี่จะทำให้ดู โอเค
นี่ก็ได้นี่
ปรุงด้วยไข่มดแดงครับ
นี่นะมึงสิผสมไม่หูไปบัด
นี่ กันผสมกับไปเอาอันยุดต้นมาอีก
เออเอาตัวนี้เอาไว้ซะ ตอนแต่ง
แต่ง
แบ่งจะเคยกินสมผักกุ่ม มันเป็นแต่ใดจะซิมแล้วนะ
บ่ท่านชิมดมแต่ บ่ไปเลย
คุณแหละ
จะเป็นโอ้ยแต่แต่มีเพลงเป็นของเจ้าของนี่ยิงยัดโสโอหัง อาหารอีสานก็บ่ค่อยได้